แนะนำมือใหม่สำหรับวิธีการจัดทีมผ่านด่านราพีหมวกแดงเบื้องต้น จัดทีมยังไง เดี๋ยวมาสอนครับ ก่อนอื่นเลยมือใหม่ไปดูแนะนำวิธีการปั้นราพีหมวกแดงในช่องโจดันโจก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อเข้าใจ skill ว่าราพีหมวกแดงสามารถใช้ได้ทั้ง burst 1และก็ burst 3จะได้เข้าใจคลิปวิดีโอนี้มากขึ้นนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาจัดทีมโดยที่ให้ราพีหมวกแดงเป็น burst 3ไม่ใช่ burst 1กันก่อนนะครับผมทีมแรกที่ผมจะแนะนำคือทีมตัว meta wishlist ตู้ฟ้าคืออะไร เราจะมีลิตเตอร์คู่กับนากะ ซึ่งลิตเตอร์คือ burst 1นากะคือ burst 2ซึ่งเกมปัจจุบันเนี่ยมีระบบความเจริญก็คือเขาสามารถที่จะแถมตัวละคร meta ในการเปิดกาชารับสมัครทั่วไปที่ใช้ตั๋วฟ้าเนี่ยเวลาเพื่อนๆเปิดครบ100 roll เพื่อนๆจะสามารถแลกโบนัส recruit ได้ ซึ่งก็จะมีนากะกับยายลิตเตอร์อยู่ในตู้อยู่แล้วนะครับ หมายความว่าคุณเปิดครบ200 roll คุณได้แน่นอนนากะ1ตัว แล้วก็ลิเตอร์1ตัว เลือกอย่างละตัวก็พอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการทำดาวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องผ่านกำแพง160 แต่เอามาอย่างละตัวก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Progress ID ของเพื่อนๆเนี่ยมีแค่2ตัวนี้บวกกับราพี่เนี่ยอีก2ตัวจะเป็นอะไรก็ได้ คือผ่านง่ายมากๆแล้วนะครับใน patch ปัจจุบันยาลิเตอร์อัพน้อยมากๆ 444 เล่นได้แล้ว นากาก็อัพ 444 ตอนต้นเกมก็พอเล่นได้นะครับ ที่เหลือก็คือลงใบ skill ให้กับราพี่หมวกแดง ถ้าคุณเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนตู้ปีใหม่ราพี่หมวกแดง ผมแนะนำว่าคุณอัพ skill ตามนี้ได้เลยอ่ะทีนี้ผมจะปรุงเพิ่มให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้น โดยที่นากะเนี่ยเขาจะมี combo กับตัวโคตร meta ตัวหนึ่งนั่นก็คือคลาวนะครับคลาวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต้องการตัว heal นะครับผม โดยที่ถ้าเราเอาคลาวไปไว้ซ้ายสุดก็คือตำแหน่งที่ 1 แล้วนากะไว้ที่ตำแหน่งที่5เพื่อนๆเห็นใช่ไหมอันนี้คือตำแหน่ง 5 นากะเนี่ยจะ heal ให้กับคลาวตลอดเวลา ถ้าทุกคนเลือดเต็ม และคลาวจะ proc skill ที่ 2 ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องลงลึกอะไรมาก เอาไปว่าเขาเล่นคู่กัน คลาววางตำแหน่งซ้ายสุด นากะวางตำแหน่งขวาสุด เพียงเท่านี้ทีมคุณโคตรเก่ง สล็อตที่ว่างหลายคนอาจจะงงว่าแล้วอีกตัวหนึ่งใช้อะไรได้บ้างครับ ผมจะบอกว่ามันดิ้นกันได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะ เพราะฉะนั้นแล้วสล็อตที่ว่างหลังจากนี้เป็นต้นไป สล็อตที่ว่างเนี่ยผมจะพูดแค่ชื่อนะครับผมที่เหลือคือคุณชอบตัวไหนคุณใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมจะไม่ลงลึกเยอะนะ ตัว meta DPS เบอร์ 3 มีซินเดอเรลล่า สกาเลตเงาดำพิฆาตหมวกแดง โมเดอร์เนีย ลุดมิล่า ราชินีน้ำพุร้อน น้องไอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีตัว meta คุณใส่เข้าไปได้นะครับผม ถ้าสมมุติคุณไม่มีคลาวคุณสามารถที่จะเล่นนากะคู่กับเทียได้ ถ้าสมมุติว่าคุณมีเทีย แต่เทียคุณจะเป็นจะต้องอัพ skill 1ฟังดีๆนะ skill 1ให้เลเวล7นะครับผม เพื่อที่จะได้ใช้ประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น เทียอัพ7 44 เล่นทีมนี้ได้แล้ว คุณสามารถเล่นทีมกระต่ายบองนัวได้นะครับ นัวเล่นกับปืน MG อย่างราพี่ได้ดีมากๆ เพราะว่าจะเป็นทีมเด้งกระสุน แล้วก็บลองเนี่ยสามารถสร้าง buff damage taken ได้ แต่อย่าลืมนะ ทีมที่ดีที่สุดก็คือทีมคลาวนะครับ อันนี้คือทีมทางเลือกแล้วนะ และถ้าคุณเล่นคู่บองเนี่ย คุณสามารถเล่นกับรูทได้ ซึ่งรูทเนี่ยก็จะช่วยทำให้บลองสามารถลด cooldown ได้ 40 วินาที และรูทสามารถเล่นกับตัวละคร scaling เลือด ซึ่งนั่นก็คือซินเดอเรลล่าได้นะครับผม ถ้าคุณมีนากะกับเกรฟผมแนะนำว่าคุณเล่นเกฟแทนนากะได้นะครับผม และช่วยในเรื่องของการ gen gauge ให้กับทีมได้ด้วย โอเคทีนี้ผมจะมาจัดทีมราพี่เป็นตัวละคร burst 1กันบ้างนะครับผม โดยที่คุณจำเป็นจะต้องอัพ skill 1เยอะนิดนึงนะ สักเลเวล7ก็จะลด cooldown ได้ดี และราพี่ก็เป็นตัวละคร burst 1ที่ทำ damage ได้ดีด้วย ถ้าสมมติว่าคุณมี burst 3ที่ทำ damage ได้เยอะๆ ทีมที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นราพี่ burst 1เล่นคู่กับพิวกิมทุกตัวเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีพิวกิมเยอะนะ โดยที่คลาวเป็น burst 2แล้วก็หมวกแดงกด burst สกาดับกด burst แล้วก็โมเดเนียเป็นตัวยิงห้อยก็คือไม่กด burst อะไรเลยนะครับ ทีมนี้ก็เล่นผ่านด่านได้ดี แต่จริงๆแล้วผมจะแนะนำเป็นทีมคลาวเล่นคู่กับนากะจะทรงพลังมากกว่า ซึ่งพิวกิมเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนตามพิวกิมของเพื่อนๆที่มีได้ หรือไม่ใช่เป็นตัวละครที่เป็นพิวกิมก็ได้ เป็นตัวละครธรรมดายกตัวอย่างเช่น น้องไอ หรือตัวละคร limited ที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ ส่วนทีมที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีคุณเล่นได้เลยเนี่ยคือทีมคราวนากะเล่นคู่กับ Double Red นะครับผม ส่วนอีกช่องหนึ่งจะใส่ burst 1หรือ burst 3ก็อยู่ที่ว่า ID เพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ราพี่เป็น burst 1หรือว่า burst 3นะครับ ถ้าคลิปวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะครับ คลิปวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวันหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ